สวัสดีครับผมหมอลำบอยศิริชัยจากจังหวัดมหาสารคามครับผม
ค่ะ แอนอรดีค่ะ <laughs> สาวผู้ดีเมืองขอนแก่นแฟนอยู่สารคามจ้า
โอ้
เอามีฉายาบ่ดิ
อะไรครับ
แนะนำตัวไป
มีฉายาบอ
เมื่อนี้คือแต่งตัวบ่เรียบร้อยแท้
โอ้ยอะไรครับ
อีหยัง
เดี๋ยว เดี๋ยวพ่อให้ฉายาก็ได้
ให้ฉายาแน่
ฝากไว้ด้วยนะครับนักร้องหนุ่มเอวขั้นเทพจากจังหวัดบุรีรัมย์น้องเวฟนวพลครับ
ค่ะ โอ้
เฮ้เฮ้เฮ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับอาจารย์
ฮะ
เดี๋ยว
ไม่ยัง
เมื่อนี้พ่อขอโตโทษซะ เพราะว่าพ่อกับแม่ไม่ได้เจอกันอาทิตย์นึงเลยดินี่
สิเก็บไว้วันเถอะ
เมื่อนี้มานอนสารคามน้ำกันมือแรกกูสิยองใส่โรงแรมกู
เออ เออ เมม
จริง
อย่าว่าเถอะ
ตัวเองตัวเองกลัวอะไร
ไม่ได้กลัว
เนี่ย โอ้ยหนอ
จริงๆเราแยกกันเฮ็ดงานครับบางทีเจอกันที่ทำงานในช่วงกลางวันไปถ่ายรายการเจอกันแต่ว่ากลางคืนก็แยกกันเฮ็ดงานคือเก่า
แม่พะน้องขึ้นมาบอกแน่ว่าห้องใดเพิ่น
โอ้ยมีเฮือนอยู่กับสินอนเฮือนบุละเนาะ
บ่แม่นเราสิไปเราสิตามรอยบ่
แม่สิไปเงียงหูฟังจังสิบ่ ขอโทษที่เด้อผมข้างบ่เป็นแม่แม่
เออ
จะไปหาตัวพี่น้องเพิ่นหลาย
ฮะ
เนี่ย นั่นนั่น
เสื้ออยู่บ่แม่เสื้ออยู่บ่ พี่ บ่เคยห้องเลย มีแต่สีห้อง
เฮ็ดจังไดอยู่
แอนอรดี
เออ
ยี่สิบสี่กันยายนนี่เปิดวงใหญ่อยู่บ้านโนนสแบงเด้อพี่น้องนะครับเปิดบ้านต้อนรับพี่น้องคุณผู้ชมนะฮะไปเปิดสวัสดีครับผมหมอลำบอยศิริชัยจากจังหวัดมหาสารคามครับผม
ค่ะ ค่ะแอนอรดีค่ะ <laughs> สาวผู้ดีเมืองขอนแก่นแฟนอยู่สารคามจ้า
โอ้
เอามีฉายาบ่ดิ
อะไรครับ
แนะนำตัวไป
มีฉายาบอ
เมื่อนี้คือแต่งตัวบ่เรียบร้อยแท้
โอ้ยอะไรครับ
อีหยัง
เดี๋ยว เดี๋ยวพ่อให้ฉายาก็ได้
ให้ฉายาแน่
ฝากไว้ด้วยนะครับนักร้องหนุ่มเอวขั้นเทพจากจังหวัดบุรีรัมย์น้องเวฟนวพลครับ
ค่ะ โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับอาจารย์
ฮะ
เดี๋ยว
ไม่ยัง
เมื่อนี้พ่อขอโตโทษซะ เพราะว่าพ่อกับแม่ไม่ได้เจอกันอาทิตย์นึงเลยดินี่
สิเก็บไว้วันเถอะ
เมื่อนี้มานอนสารคามน้ำกันมือแรกกูสิยองใส่โรงแรมกู
เออ มีม
จริง
อย่าว่าเถอะ
ตัวเองตัวเองกลัวอะไร
ไม่ได้กลัว
เนี่ย โอ้ยหนอ
จริงๆเราแยกกันเฮ็ดงานครับบางทีเจอกันที่ทำงานในช่วงกลางวันไปถ่ายรายการเจอกันแต่ว่ากลางคืนก็แยกกันเฮ็ดงานคือเก่า
แม่พะน้องขึ้นมาบอกแน่ว่าห้องใดเพิ่น
โอ้ยมีเฮือนอยู่กับสินอนเฮือนบุละเนาะ
บ่แม่นเราสิไปเราสิตามรอยบ่
แม่สิไปเงียงหูฟังกันสิบ่ ขอโทษที่เด้อผมข้างบ่เป็นแม่แม่
เออ
จะไปหาตัวพี่น้องเพิ่นหลาย
ฮะ
เนี่ย นั่นนั่น
<laughs>
เสื้ออยู่บ่แม่เสื้ออยู่บ่ พี่ บ่เคยห้องเลย มีแต่สีห้องแอนอรดี
เฮ็ดจังไดอยู่ เออ